มวลอากาศเย็นกำลังแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน สภาพอากาศในสัปดาห์สุดท้ายของปีเรียกได้ว่าดีทีเดียวเลยค่ะ ฝนน้อยมากๆ แม้คลื่นลมจะมีกำลังแรง โดยกรมอุตุนิยมวิทยายังคงออกประกาศเตือนคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย และก่อนสิ้นปีนี้ยังมีมวลอากาศเย็นชุดใหม่ที่จะลงมาเสริม และที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ หลังปีใหม่ตั้งแต่วันที่ สาม มกราคมเป็นต้นไป เตรียมรับกับลมหนาวกำลังแรงชุดใหญ่ ที่จะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงคลื่นสูงและฝนตกหนักในภาคใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ถึงวันที่ สาม มกราคมค่ะ เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ ได้สัมผัสอากาศหนาวแบบที่ต้องการกันหรือยังคะ สำหรับในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ บริเวณภาคเหนือตอนบนมีเมฆค่อนข้างมากค่ะ รวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนล่างด้วยค่ะ นอกจากนั้นส่วนใหญ่ของประเทศไทยท้องฟ้าแจ่มใส มีอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้า และมีอากาศร้อนบางพื้นที่ในตอนกลางวันค่ะส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนน้อยมากๆเลยค่ะ ฝนที่ตกเป็นเพียงส่วนน้อยของภาคนะคะ อย่างเช่นในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า มีฝนตกบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนบริเวณภาคเหนือจากรายงานของกรมอุตุยังไม่มีฝนตกค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังคงออกประกาศเตือนภัย เรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเป็นฉบับที่ ห้า แล้วค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้คลื่นลมอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ใครที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ให้งดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้อยู่ค่ะ จึงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ส่วนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ในขณะที่ช่วงนี้มีลมตะวันตกระดับบน เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือตอนบน อาจจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ จากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว และจะมีหมอกมากขึ้นในตอนเช้าด้วยค่ะ ในขณะที่ลมตะวันตกระดับบนยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือตอนบนอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยได้ค่ะและหลังจากนั้นในช่วง สาม วันสุดท้ายค่ะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกครั้งค่ะจึงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นอีกรอบค่ะโดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังปานกลางค่ะในช่วงสิ้นปีจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะสรุปว่าภาคใต้ตอนล่างค่ะยังต้องเจอกับคลื่นลมแรงไปตลอดช่วงค่ะเมื่อเข้าสู่เดือนมกราคมค่ะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง มกราคมมวลอากาศเย็นกำลังแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะส่วนบริเวณภาคใต้ก็อาจจะเริ่มกลับมามีฝนตกได้เล็กน้อยนะคะแต่ที่ชัดเจนเลยก็คือหลังวันที่ สาม ธันวาคมค่ะมวลอากาศเย็นกำลังแรงชุดใหม่ที่จะลงมาเสริมอีกค่ะซึ่งในรอบนั้นนะคะคาดว่าจะมีลมกระโชกแรงคล้ายกับในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาด้วยค่ะสังเกตได้จากเส้นความกดอากาศที่ค่อนข้างถี่ทีเดียวเลยนะคะและที่ต้องระวังก็คือคลื่นและลมที่จะแรงขึ้นในพื้นที่ของบริเวณอ่าวไทยและฝนที่จะตกเพิ่มขึ้นในพื้นที่ของภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างที่ต้องระวังฝนตกหนักค่ะ ต่อไปไปดูพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะตั้งแต่เย็นวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงเย็นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดคือ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะกรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดคือ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดคือ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดคือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนนครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนหนาวล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียวสีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุดค่ะ ส่วนเส้นความกดอากาศก็คือ ถ้าเป็นเส้นประมาณ หนึ่งพันสิบหก หนึ่งพันสิบสี่ คือเส้นอากาศเย็นค่ะ หนึ่งพันสิบแปด ค่อนข้างหนาวนะคะ ส่วน หนึ่งพันยี่สิบ คืออากาศหนาวค่ะ ต่ำกว่า สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงเช้ามืดวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ สีน้อยมากนะคะ แทบจะไม่มีฝนเลยในทุกภาคค่ะ ส่วนบริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ ช่วงเช้ามืดก็จะมีอากาศค่อนข้างหนาวนะคะ อุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ค่ะ อีสานล่างประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพค่ะ ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ภาคตะวันออกด้วยค่ะ ส่วนภาคเหนือก็ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ค่ะ ภาคใต้ค่ะ ภาคใต้ตอนบนในช่วงเช้ามืดอากาศเย็นๆค่ะ ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะคะ ส่วนในช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ แต่ทางภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือตอนบนยังมีอากาศเย็นอยู่นะคะ ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานล่างอากาศอุ่นๆ แล้วก็จะมีอากาศร้อนบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ส่วนภาคใต้อาจจะมีเมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดยะลาและนราธิวาสค่ะ บ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ ภาคใต้ระวังฝน หรืออาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆนะคะ มีสีฟ้าอ่อนแถวจังหวัดยะลาและนราธิวาสช่วงใกล้ชายแดนค่ะ นอกจากนั้นไม่ค่อยมีสีเลยนะคะเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ อุณหภูมิลดต่ำลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนก็น้อยมากนะคะ มีแค่สีฟ้าอ่อนบริเวณชายแดนจังหวัดยะลานราธิวาสค่ะ ค่ำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ ภาคใต้ก็มีสีฟ้าอ่อนแค่ช่วงชายแดนนะคะ ส่วนประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิลดต่ำลงอีกค่ะ ภาคอีสานตอนบนจะต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะ ตีหนึ่งวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ภาคอีสานกับภาคเหนืออุณหภูมิจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะคะ ค่อนข้างหนาวค่ะ ส่วนภาคกลางตอนล่างและภาคตอนออกอากาศเย็นๆ รวมถึงภาคใต้อากาศเย็นๆ แล้วก็ไม่มีฝนค่ะ ไปดู หกโมงเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ภาคใต้ไม่มีสีเลยนะคะ รวมถึงไทยตอนบนภาคเหนือก็ไม่มีสีค่ะ อุณหภูมิลดต่ำลงค่ะ เส้น หนึ่งพันสิบแปด นะคะ อยู่บริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ ภาคอีสานตอนบนก็จะมีอากาศหนาวในช่วงเช้าค่ะ ส่วนภาคอื่นๆก็จะมีอากาศเย็นค่ะ ส่วนในช่วงเที่ยงค่ะ บริเวณภาคใต้ตอนล่างอาจจะมีฝนเล็กน้อยหรือเมฆครึ้มๆค่ะ สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส แล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนบนในช่วงเที่ยงอุณหภูมิสูงขึ้น อยู่ในเกณฑ์อากาศอุ่นค่ะ บ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ แถวภาคเหนือตอนบนนะคะ มีลมตะวันตกระดับบนพัดอยู่ จึงอาจจะยังมีเมฆมากอยู่ค่ะ บริเวณเชียงใหม่เชียงรายมีสีฟ้าอ่อนค่ะ ภาคเหนือตอนล่าง อีสานล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีอากาศร้อนในช่วงบ่ายค่ะ ส่วนฝนนะคะ บริเวณภาคใต้ตอนล่างในบ่ายวันอังคาร อาจจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ หรือเมฆครึ้มๆนะคะ ตั้งแต่สงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสค่ะ ส่วนช่วงค่ำวันอังคารสีบริเวณภาคใต้ตอนล่างก็จะน้อยลงค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนหนาวคร่าวๆกันเลยนะคะ สังเกตว่ามวลอากาศเย็นรอบใหม่ค่ะ เส้นทีๆจะเริ่มไล่ลงมาแล้วนะคะ ยี่สิบแปด ธันวาคมเช้ามืดไม่มีสีเลยในทุกภาคค่ะ เส้นความกดอากาศ หนึ่งพันยี่สิบ ค่ะ ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณแถวชายแดนภาคอีสานและสปป.ลาวนะคะ มีอากาศเย็นๆไปจนถึงช่วงเที่ยงอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้น ส่วนของภาคใต้ช่วงบ่ายวันพุธค่ะ มีสีเล็กน้อยนะคะ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสค่ะ พอในช่วงค่ำสีก็จะหายไปค่ะ ก็สบายใจในเรื่องการกรีดยางได้นะคะ ช่วงนี้เช้ามืดวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ ไม่มีสีนะคะ ฝนน้อยแล้วก็มวลอากาศเย็นรอบใหม่ก็จะเริ่มไล่ลงมาค่ะ อุณหภูมิจะเริ่มลดต่ำลงจากภาคอีสานตอนบนก่อนค่ะ ส่วนภาคเหนือค่ะมีสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเชียงรายค่ะ อาจจะมีฝนหรือเมฆครึ้มๆนะคะ จากนั้นในช่วงบ่ายวันพฤหัสก็จะมีเมฆมากขึ้นบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ เชียงรายพะเยาน่านค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ ส่วนภาคใต้ในบ่ายวันพฤหัสสีค่อนข้างน้อยค่ะในช่วงค่ำค่ะมวลอากาศเย็นก็จะเริ่มแผ่แรงลงมาอีกนะคะ เส้นความกดอากาศ หนึ่งพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะเข้ามาแตะชายแดนไทยลาวภาคอีสานค่ะ อุณหภูมิจะลดต่ำลงแล้วก็จะเริ่มมีอากาศหนาวบริเวณภาคอีสานตอนบนตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนฝนน้อยมากๆเลยนะคะ เช้ามืดวันศุกร์ก็ยังไม่ค่อยมีสีค่ะ เช้ามืดวันศุกร์สีก็ยังน้อยอยู่นะคะ โดยมีสีเล็กน้อยส่วนใหญ่จะเป็นแถวจังหวัดเชียงรายหรือว่าภาคเหนือตอนบนค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ สามสิบ นะคะ เส้นอากาศหนาว หนึ่งพันยี่สิบ ค่ะ อยู่บริเวณภาคอีสานค่ะว่าภาคอีสานในช่วงเช้าจะมีอากาศหนาวทั้งภาคนะคะ โดยเส้น หนึ่งพันสิบแปด ค่ะ รอบนี้ลงมาถึงภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคกลางเลยค่ะในช่วงเที่ยงวันศุกร์ที่ สามสิบ ค่ะ บริเวณภาคเหนือตอนบนเมฆจะมากหรือมีฝนเล็กน้อยนะคะ ระวังกันด้วย ส่วนภาคใต้ไม่มีฝนค่ะ และในช่วงบ่ายยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะคะ ในพื้นที่ของภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานล่างแล้วก็ภาคใต้ค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ วันสุดท้ายของปีนะคะ ช่วงเช้ามีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนบนอุณหภูมิจะต่ำประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นะคะ ส่วนภาคกลางตอนล่างกรุงเทพก็ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ค่ะ ภาคใต้ตอนบนก็จะมีอากาศเย็นๆด้วยนะคะ และไม่มีสีนะคะ ไม่มีฝนเลยค่ะบ่ายวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ อุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ มีอากาศร้อนในพื้นที่ของภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกับภาคใต้นะคะ ส่วนภาคเหนือตอนบนกับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีสีฟ้าเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ค่ำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ก็จะมีอุณหภูมิลดต่ำลงค่ะ อากาศส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบนต่ำกว่า ยี่สิบ ค่ะ ส่วนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก ในช่วงค่ำวันเสาร์อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ ต้นๆค่ะ เข้าเช้าวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ อุณหภูมิลดต่ำลงนะคะ อากาศจะหนาวในบริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานค่ะ ส่วนภาคกลางค่ะ อุณหภูมิก็จะประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาในช่วงเช้านะคะ ภาคใต้อากาศเย็นและไม่มีฝนค่ะ โดยจะเริ่มมีสี เล็กๆน้อยๆนะคะสีฟ้าเล็กน้อยในช่วงตั้งแต่หลังเที่ยงวันที่หนึ่งมกราคมค่ะสีฟ้าเล็กน้อยนะคะบริเวณชายฝั่งติดทะเลของจังหวัดชุมพรลงไปถึงนราธิวาสค่ะอาจจะเริ่มมีฝนบางพื้นที่หรือว่าเมฆครึ้มๆนะคะยังไม่เยอะค่ะพอในช่วงค่ำสีก็จะน้อยลงค่ะเช้าวันจันทร์ที่สองมกราคมค่ะบริเวณไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นอยู่นะคะส่วนภาคใต้เช้ามืดค่ะระวังฝนบางพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างค่ะปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสมีสีฟ้าค่ะภาคใต้ตอนล่างค่ะอาจจะมีเมฆครึ้มๆปกคลุมไปตลอดทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่วันที่สองมกราคมค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนบนพอเข้าช่วงเที่ยงค่ะก็อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะและยังคงมีอากาศร้อนในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตอนออกและอีสานล่างรวมถึงภาคใต้อยู่ค่ะ บ่ายวันจันทร์ที่สองมกราคมภาคใต้มีสีเยอะขึ้นนะคะจังหวัดตรังสตูลพัทลุงสงขลาแล้วก็ยะลานราธิวาสค่ะจะมีสีต่อเนื่องไปจนถึงค่ำวันจันทร์ที่สองมกราคมเลยค่ะเช้ามืดวันอังคารที่สามมกราคมภาคใต้ตอนล่างระวังฝนนะคะฝนจะตกเพิ่มขึ้นโดยเริ่มมีสีเขียวเหลืองบริเวณจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสค่ะส่วนไทยตอนบนช่วงเช้ายังคงมีอากาศหนาวเย็นค่ะและมวลอากาศเย็นรอบใหม่ก็จะเริ่มไล่ลงมาอีกครั้งนะคะหลังวันที่สามธันวาคมค่ะรอลุ้นอากาศหนาวแรงกันอีกรอบได้เลยนะคะรวมถึงลมกระโชกแรงที่จะกลับมาด้วยค่ะส่วนบริเวณภาคใต้ค่ะตั้งแต่บ่ายวันอังคารที่สามธันวาคมฝนจะเริ่มเยอะขึ้นนะคะเริ่มมีสีในช่วงบ่ายก็คือสุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะฝั่งอันดามันจะมีสีแถวตรังสตูลนะคะแล้วก็ในช่วงเย็นวันอังคารที่สามธันวาคมฝนจะเยอะขึ้นเมฆมากขึ้นมีสีปกคลุมทุกจังหวัดตั้งแต่ชุมพรลงไปและมีสีเหลืองแถวปัตตานียะลานราธิวาสค่ะฝนตกหนักจะอยู่บริเวณประเทศมาเลเซียนะคะเนื่องจากลมมรสุมมีกำลังแรงและยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณเกาะบอร์เนียวด้วยค่ะโดยหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้นะคะแนวโน้มไม่น่าจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ค่ะแต่ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้ฝนบริเวณภาคใต้ตอนล่างตกเยอะขึ้นด้วยค่ะแบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นนะคะมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้จะดูแนวโน้มฝนหนาวตั้งแต่เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ สถานที่แรกแม่สอดและด่านแม่ละเมาจังหวัดตากค่ะ วันจันทร์และวันอังคารนี้ไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เมฆน้อยมาก อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศา สูงสุด สามสิบ องศา ศรีสำโรงสุโขทัย ไม่มีฝนเมฆน้อยมีแดดจัดตลอดวันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปด องศา ลมไม่แรงค่ะเวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันจันทร์และวันอังคารนี้หรือว่าตลอดสัปดาห์นี้นะคะ ฝนน้อยมากค่ะ แทบจะไม่มีค่าฝนเลย โดยจะมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ยังต้องระวังลมแรงอยู่ในช่วงกลางวันค่ะ อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยา วันจันทร์และวันอังคารไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า สูงสุด ยี่สิ สิบเก้า มีลมพัดสบายๆในช่วงกลางวันค่ะสีชนนครศรีธรรมราช วันจันทร์และวันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ไม่มีค่าฝนเลยนะคะ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ วันจันทร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มไม่มีค่าฝนค่ะ ยังต้องระวังลมแรงอยู่นะคะ ส่วนวันอังคารในช่วงบ่ายมีค่าฝนเล็กน้อยประมาณไม่เกินหนึ่งมิลลิเมตรค่ะ อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยหรือเป็นแค่เมฆครึ้ม และยังมีลมแรงอยู่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา วันจันทร์ไม่มีฝนค่ะแต่ว่ายังคงมีเมฆครึ้มๆปกคลุมอยู่ค่ะ ส่วนวันอังคารกับวันพุธค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยไม่เกินหนึ่งมิลลิเมตรค่ะ อาจเป็นแค่เมฆครึ้มหรือฝนเบาบางค่ะ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี วันจันทร์และวันอังคารไม่มีฝน มีแดดเป็นส่วนใหญ่เมฆน้อยมากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ สูงสุด สามสิบ องศา ในช่วงกลางวันมีลมพัดแรงบ้างค่ะ และสุดท้ายป่าพยอมจังหวัดพัทลุง วันจันทร์และวันอังคารไม่มีฝนค่ะ เป็นแดดสลับเมฆครึ้มในช่วงกลางวันระวังลมแรงค่ะใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อตำบล อำเภอจังหวัด พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีในสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ